สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมวิทยาศาสตร์ในบ้านสัปดาห์นี้ คุณครูจะพาเด็กๆไปทดลองเรื่อง น้ำอัดลมฟองฟู่ ถ้าใครพร้อมแล้วเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำการทดลองก็จะมีน้ำอัดลมแบบกระป๋อง น้ำตาลทราย จานรอง แล้วก็ช้อนค่ะ เมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนำกระป๋องน้ำอัดลมมาวางบนจานรองนะคะ จากนั้นค่อยๆเปิดฝากระป๋องอย่างระมัดระวัง ขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆใช้ช้อนตักน้ำตาลทรายใส่ลงไปในกระป๋องน้ำอัดลมค่ะ แล้วสังเกตดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้นใช่แล้วค่ะเด็กๆ เมื่อน้ำตาลทรายลงไปผสมกับแก๊สในน้ำอัดลม ก็จะเกิดเป็นฟองฟู่พุ่งขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆทำการทดลองแล้วได้ผลเป็นอย่างไรบ้างอย่าลืมถ่ายภาพหรือคลิปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกับคุณครูได้ใหม่ในกิจกรรมครั้งหน้า สวัสดีค่ะเด็กๆ